แม่เสี่ยวเพิ่นเขาคั่วจังไดพี่น้องเอ้ย อืม เฮ็ดสูตรได้เนาะนี่บัดนี้เนาะ เอาอันนั้นเอาแจ่วใส่เฮ็ดคือแจ่วคือป่นนี่บ่ มือคือสั่นแท้มันบ่พอบ่พอบ่ได้สอนบ่ มือสั่นงอกๆงอกๆงอก
เอามาแก้วหนึ่งวะเอามาเอามาแก้วหนึ่งไว้
หือ บ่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  อ่าผมชิมเบิ่งฝีมือ
ฝีมือแม่น้อย
ฝีมือไม่น้อย ข้าวปุ้นปลาดุกเลยพี่น้องเอ้ย
คนไปคนใจ
เออ เฮ็ดก็เฮ็ดต้องได้เฮ็ดคันเฮ็ดข้าวปุ้นต้องเฮ็ดหลายๆข้าวปุ้นข้าวเปียกเฟอจังนะต้องเฮ็ดหลายๆเพื่อผู้นั้นเพื่อผู้นี้
เออ เพื่ออะไร
นี่ เครื่องเพิ่นเบิ่งในคลิปไปหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมาเนี่ยเสี่ยวมายามพี่น้องน้องชายแม่เสี่ยว อันนี้ป้าป้าแก้วเพิ่นมามากวนพญา <laughs> เอาคือว่านี่เป็นล็อกเตอร์นี่ <laughs> ครับทักทายสบายดีพี่น้องเมื่อสมบูรณ์ทุกคนพอกันอีกกับพวันพี่น้องเลยเนาะ สบายดีตอน สวยๆจักหน่อยเนาะอืมส่วนนี้ก็ ปลายฝนต้นหนาวเลยพี่น้องเลยเนาะ ลมก็ มาแล้วเริ่มหนาวเลยพี่น้องเลยฝนก็เบิดแล้ว แต่แล้วก็ฝาก พี่น้องรักษาสุขภาพเนาะเวลาอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ บรรยากาศวันนี้ก็ร้อนได้พี่น้องเลย อยู่ทางนี้เพิ่นก็ มาเฮ็ด กำแพงพี่น้องเลยเฮ็ดกำแพง มื้อนี้ก็ เพื่อนพวันก็ แขก มาบ่ขาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีเสี่ยวเพิ่นมา กับน้องชาย มา ขับรถ รถพ่วงรถอาดามนี่แหละพี่น้องเอ้ย มามาแวะเด่นกินข้าวนำเนาะว่าอะไรก็เต็มมื้อนี้กินไปหน่อยเด้อ เอาไปก็กินกันเรื่อยๆเด้อ นะแม่น้อยก็เปิดร้านคือเก่า อืม ทางพี่ เขาเพิ่นเข้าครัวได้เฮ็ดหยังกินเจียว มา เมนูมื้อนี้ ป่นปลาคอ หมาก หรือไม่ ทางพุ่นแม่น้อยเพิ่นเฮ็ดไอ้ขนมจีนเด้อพี่น้องเอ้ยอืม ยังท้อง
มามาทำเกียร์บ่อยเก็บเกียร์โคตรล่างโคตรล่างปากไปเกียร์ไปหมดเลย เกียร์รถ
สวัสดีจ้าปาลุง
ทางแม่น้อยเพิ่นก็
เข้าครัวพี่น้องเลย
เขาครัวเฮ็ดไอ้ขนมจีนเพิ่นนี่ อ่าขนมจีนปลาดุก คือน้ำข้นแท้พี่น้องเนาะ
น้ำแจ่ว เออมันยัง
อ่าทางแม่เสี่ยวเพิ่นต้มปลา ต้มปลาคอน้อยใส่ผักกะแยง
อืม
นะ
เออ
อ่าคือหอมเลยปลาคอก็พอดีกินนี่พี่น้องเอ้ยไปตลาดมาเมื่อเช้า เอ้ยต้มหยังต้มส้มบ่
ซุป
โอ้อากาศพี่น้องเอ้ย ตอนแลงๆก็ตอนเช้าๆก็มีน้ำหมอกก็เริ่มมีน้ำหมอกแล้วพี่น้องเอ้ยอืม หัวลมเตาแล้ว มาบัดนี้มา กินเขาพี่น้องเอ้ย
มาเอาแล้ว
โอ้ไทยไม่น้อยเพิ่นก็จัดขนมเส้น สูตรโบราณบ่
สูตรดั้งเดิมก่อน
สูตรดังเดิมนี่ขนมเส้น เขาจะเฮ็ดมือเด้
เมื่อวานนี่
ฮะคือว่าได้บ่เบิ่งกิน
มันแซ่บอยู่
อืมครับผมแล้วมาแล้วเนี่ยเสี่ยวเขาคั่วเองมาเนี่ย อ่าต้มปลานะ เอ้ามีหมักใหม่กินก็ยังปนบ่ ปนปลา เมเซียวเพิ่งเขาคั่วเองนะพี่น้องเอ้ย อืม เฮ็ดสูตรได้เนาะนี่มื้อนี้เนาะ เอาอันนั้นเอาแจ่วใส่เฮ็ดคือแจ่วคือป่นนี่บ่ มือคือสั่นแท้มันบ่พอบ่พอบ่ได้ถอนบ่ มือสั่นงอกๆงอกๆบ่หยัง
เอามาแก้วหนึ่งวะเอามาเอามาแก้วหนึ่งไว้
หึ บ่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 
แก้วหนึ่งไว้กินกับข้าวไว้เดี๋ยวเย็นๆ
อ๋อเพิ่นเอาน้ำ เพิ่นเอาอันนี้ราดแจ่วราด พี่น้องมาเนี่ยเสี่ยวมายามพี่น้องน้องชาย
อืม
หัวยำ
แม่เสี่ยว
น้องชาย
อันนี้ป้าป้าแก้วเพิ่นมา
ปวดพะยะ
มากวนพญา <laughs> เอาคือว่านี่เป็นล็อกเตอร์นี่ <laughs> มากวนพญาติว่าซั่น มามามาอันนี้กินข้าวก่อนเนี่ยจังนมจีนไปหน่อยน้ำหลัง
อืม
อืม
น้องชาย
เดี๋ยวพี่น้องเด้อมีแต่อาหารแซ่บๆเลย
กินเลยเด้อเจ้าเด้อ
เออ
มาที่ป้าแก้วกินกันที่ป้าแก้ว
เอาไหมเอาไหม
เออสดเออ
มันสิบ่แซ่บ
จักสูตรอะไรเพิ่นแล้วล่ะเนี่ย
คน
อ่าอันนี้ป่นบ่เพิ่น
คนจากกลางหนึ่งมั้ย
ฮะ ฮะ
โคน
ป่นโคตรไว้
มันโคตร
แขกบ่ได้รับเชิญคือว่าพี่ลึกแท้
เอ้ยมันลมมันไข้แล้ว
เบิ่ง เบิ่ง อืม
เออ
อืมครับครับครับ
เออยืนกินอีก
อืม
มากนะฮะเนาะ
ตัวนี้ครับ หอมผักแยงเนาะ
ผักขะแยงใส่หลาย
แม่
ต้มไก่ก็แซ่บเด้อ
ต้มสมผักกระเทียมแบบให้ตายกิน
แม่
อืม
มาแม่จี้ กินข้าว
นี่ว่าลูกเออ
ลูกสาว
ดีกว่าบ่เอามาเนาะมักยอ
สาวหล่า
โอ้สบายดีอาจารย์
มามาเพื่อนมา
อ่า
อื มอาจารย์
ยังหล่ออยู่เนาะเฮ้ย
ฮะ
ยังหล่ออยู่
โอ้ยจักสิหล่อเนี่ยเด้
อาจารย์เจ้าลูกศิษย์
หล่อคือเสาปูนห้างนี่วะ
เด้อ
ฮะ
สบายดีพี่น้อง มามาเข้ามากินข้าวพอดีเลย
สบายดี
กินข้าวแม่ล่ะ
เจ้าเตอกับมาพอดีพี่น้อง
อืม
เข้ามาเข้ามา อืม
ฮอดไปได้ไหมเสี่ยว หึ ฮะ
อ่าพอดี
จิโรงเรียน
ถามหาหมูน้ำน้ำเนาะ
บ่มีมือเล่นกับมือเล่นน้ำจิเมื่อน้ำพอ กันหน่อยมือ
อากาศดีพี่น้อง
เป็นได้หนุ่มชายมันคือว่า
อันนี้ บ้านเขาเอิ้นพักกสิกรรมเลยเด้อ บ้านเพิ่นเอิ้นพักเกษตร
พักเกษตร
คนกับคนป่า
ขนม
อืมพักกสิกรรมบ้านเฮา
เดี๋ยวแกงมาใหม่พี่น้องคักได้พักแล้ว
เออ ต้มปลานะมันสมบ่
มามามา
ต้มต้ม
นับเอาหน่อยนับไป
ฮะ ต้มคักขนาดเลย
ผมนัวนะอ่าจับนะ
บางคนเขาก็ถามกินเนี่ยกระปุ่นพี่น้อง
อืมอืม
หาทิ้งเห็นกูมาเห็นสดใสสดใส
อืม อืม
แซ่บ
มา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 
หาบ่ซ้ำมะขามได้
อืม
อันนี้มักสมอนี่เป็นสัตว์ที่มีปีกนี่
ต้อง อืม
กินได้ไหม
อืมเอาสด
เออหมักแค่นั้น
อะไรแซ่บบ่
อ่าตะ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 
ต้มคักเนาะ
อืมเจียว
สมพอดีมันเห็นอะไรมันกับ
อืม
มันดีสุขภาพเลย
สดที่ปะแก้ว
เอาเนี่ย
ตากินกระปุ่น
มันมาแซ่บนะ ไปกับปุ้นนะ
อืม อืม
มันสิกินข้าวกินข้าวปุ้น
อ่าท่านนี่ก็เขาปุ่น
ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้
อืม
อ
อืม เดี๋ยวเธอไปกินกระปุ่น อ่าของทีมมั้งฝีมือ
อืม ชีมือไม่น้อย
ฝีมือไม่น้อย กระปุ่นปลาดุกเลยพี่น้องเลย ปลาดุกในบ่อเนี่ย
เออก็
ที่ท้ายเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นขี่ไปทูบ่เป็น ขี่ไปทูบ่เป็นที่ท้ายแล้วบ่ที
ได้พี่น้องเด้อนี่เด้อ
เอ๊ะ ขี่ไปทูบ่เป็นเออ
เฮ็ดได้ไหนจ้ะหนีบเข้ากันนี่ติ
อืมเอาลอง
เอา
ไปไหน
อื
ทักอยู่บ่
ม
กระปุ่นตีนไก่ ทักบ่
โอ้เผ็ดพอดีผักพี่น้องเอ้ยนัวอำลำ
อืม บุญ ทางคนกระวงหนึ่งพี่น้องเอ้ยส่วน
อำลำอำ
อ่าทางพี่กระวงข้าวปุ่นพี่น้องเอ้ย อ้าวทีนี้มาต่อพี่อีก โอ้เสียหัวปลาแก้ว
กินใส่แก้ว
ปาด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 
เอามาให้น้องคุณผมเด้อแล้วก็สิเอามาให้แม่เฒ่าพร้อมพี่น้อง
ทักให้เราเราบ่ไปถาม
ตักแล้วตักให้
แซ่บมันดี
แซ่บไปดี
เอ้ย น้อยไหนเป็นผู้ทำแซ่บ
อืม
แซ่บ
สองวงสองวง
เกี่ยวเนี่ยว่าเออ
หืมเดี๋ยวขอจะมาทัดอิ่ม
มันที่บ่หวานที่กินลูก
ขอมาทัดอิ่ม <laughs> เอาทาวอนกินที่ทาวอน
มันห้างฟ้าอยู่
อืม เดี๋ยว
แต่ว่าเขาพูดเรื่องใช่ไหม
ครับแซ่บหลายพี่น้องไอ้มือเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวมันคน
นี่แจ่วปน เนี่ย กินหลายคนสีมวนแซ่บดีพี่น้องนะ
แล้วกูไปหัวมัน
อ๋อเจียวของเห็ดหมดเลยเนาะ เทถิ่มไม่ได้กินเลย
เออแป๊บเดียวเหลือแต่ถ้วยพี่น้อง
เทถิ่มไม่กิน
หืม
เทลงท้อง
เทลงกระเพาะอาหาร
สรุปว่าแม่ฝีมือไปหน่อยแซ่บเนาะ
สุดยอดเลย
เออ อ่าเถอะเอากินกิน
พุ่นน้ำป่นพี่น้อง
ยังอยู่เรื่องทั้งคุณ เอาหมด
แม่นบ่เจ้า
ฮะ
ก็พุ่นน้ำป่นหรอวะ
กระปุ่นน้ำปน น้ำยาปลาเขาเอิ้น
ยาน้ำยาคุณบ้า
เขาเอิ้นน้ำยาปลาทั้งพี่เลย ปลาตั้งหลายอยู่ อ้าว
แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บบ่ท้อง
แซ่บ
ปู้กำลังท้องเลยกินตีนไก่ผมอืม
อืม
กระปุ่นตีนไก่
มัก
อืม อ่ายังแบ่งให้ไปเท่าแล้วบ่แม่นะ
แบ่งนะ
เจ้า สิ
แม่ไปซื้อเอาใหม่ให้เรา
เจ้าสิ
เอาแล้ว
อืม
เขาไปส่งให้เราได้เราจะ
มาปลาแก้วกินได้หลายปลาแก้ว
หมดถ้วยหนึ่ง
เต็มถ้วย
ได้ให้ลงคูณอีกถ้วยหนึ่ง
แซ่บฝากฝากให้เราบ่ ฝากอ้ายถ้วยหนึง อืม
คนน้อยคนใหญ่นะ
เออ อืมเฮ็ดก็เฮ็ดต้องได้เฮ็ดคันเฮ็ดกระปุ่นต้องเฮ็ดหลายๆกระปุ่นข้าวเปียกเฟ้อจังนะครับต้องเฮ็ดหลายๆเพื่อผู้นั้นเพื่อผู้นี้
เออ เพื่อเราได้
เนี่ย เครื่องเพิ่นเบิ่งในคลิปไปหน่อยแล้วพี่น้องเด้อ ครบดีแต่บักปีบักปีก็อยู่บักปีเฮาเอง ปลากระปุ่นซื้อมา
บ่ลงทุนหลายดอกนี่
ในเดียว
เนาะ
ปลากับปลาเฮาเอง
ของของเขาเองได้จ้ะ
บ่ได้
ปลากับปลาลุกนี่บ่เนี่ยปลาแก้ว
พันเดมันละแซ่บเลย
<laughs> เออปลาข่อยมันสะอาดอาจจะเบิ่งซองมือน้ำใสขี้ดิ่งเออกบกันนี่เปลี่ยนน้ำซุมื้อกบนั่น
กบลุงต้องมาเฮ็ดธรรมชาติกันแนวนึง
เออถามลูกเขยเจ้าว่า ลาเลี้ยงกบแล้วให้พ่อเฒ่าเลี้ยงบ่ได้ให้ให้เพิ่นเบิดยกให้เพิ่นเบิดแล้วว่าซั่นข่อยเซาเลี้ยงว่าซั่น
แล้วเฮาตอนมันมามาทวีแหละพักขะแยงในนาอันนั้นในน้องลุงดอกนะเอามาปลูกแล้วมันอยู่ในป่าพักขะแยง
จริงบอกคุณ
โอ
แล้วก็มีน้องน้อย
้
แต่ก็ธรรมชาติดีแหละ
น้ำตาลกับแซ่บ
แม่นแม่นแม่น
บ่มัก
อืม อ่ะกิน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 เอาอีกที่ปลาแก้ว
เอาอีกบ่อีกแก้วเอา
อ่ะเอา
เอาเลย
ฮะ
เต็มถ้วย
เต็มถ้วย
<laughs>
อืม
ยัด
คักคักอาหารมื้อนี้พี่น้องก็มีข้าวปุ้น ขนมจีนน้ำยาปลาแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ที่เอามาเฮ็ด อันต้มส้ม ต้มส้มปลาคอครับป่นปลาคอ แล้วเจ้าอิ่มแล้วบ่ นะสหายตือ
อิ่มคักปานหยัง
ฮะอิ่มคัก จะแต่งตัวรอสิไปไสนี่ครับหาหมู
ติงติงจนบ่อยากได้
หาหมูไปกินต้มไก่บ่อบต้มมื้อต้มมื้อหนึ่งจ้ะ
โอ้ว่าสิหนึ่งเอาแหละ
ฮะ
ว่าสิหนึ่ง
เสี่ยวมันมาส่วน ไปบ้านเพิ่นเพิ่นขาไก่กินหาตัว กินหนึ่งเลย
พอได้เงินน้ำเสี่ยวเนี่ยพี่น้อง
โอ้ส่วนส่วนส่วนไปซื้อไก่มาจากไหนเนี่ย
ก็ไปซื้อไก่
อ้าว น้องพี่น้องเนาะ พอได้เงินน้ำเสี่ยวไปซื้อห้ำมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ขนาดกันตาเลยเอาโอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่า
ขอบใจทุกแรงทุกเมนขอบใจทุกกำลังใจคลิปหน้าเจอกันนะพี่น้องเนาะคลิปต่อไปก็สิไปพุ่นบ้านเซียวโอเคบ๊ายบาย
ขอบใจขอบใจขอบใจ